มีแต่รายการกินกับกินจ้า <laughs> บ่ฮู้สิกินหยังดีนะเพราะมันหลายหลายเออ
เอาทายดิ
อันนี้ก็สิตำบักหุ่งอันนี้ว่า ล่องอันนั้นเด้อล่องปลาแดกที่ฉันซื้อมันน้องนด
เออ
มันจะมีรสหนึ่งสีม่วงอะ ตวงแบบนุ่งอะนะ
อืม
สีฟ้าสีดำเป็นอันนั้นเป็นรสอหย่างก็ ปู
โอ้
ปลาร้าน่ะไหมปู อันนี้เป็นน้องซื้ออหย่างก่อนองุ่นไร้เม็ดบ่นด
อืมเป็นมาดิเป็นได้ซิม
นั่นล่ะฉันเห็นอยู่นี่บ้านองุ่นแพงกว่าอยู่อังกฤษอีกแม่หนิงอังกฤษนั่นโอ้ย
หอยแห้งแล้วอยู่นี่ ปิดประตูเลยเธอเป็นมายุ่งมันสิไปหาดินะ
บักใหญ่หนึ่ง อันบักใหญ่40 บาทอันนี้ละโลหนึ่งร้อยเท่าไหร่
เออ เครื่องโลร้อยหนึ่งแล้วว่า
160 เครื่องโล 160 บ่เครื่องโลร้อยแม่นบ่เออ
เครื่องโลเครื่องโลร้อย
แต่บักม่วงนี่โอเคอยู่บักม่วงนี่โลละ80อันนี้เป็นเขาไม่เขาอาหารเมลี่แต่คนบ่กินอาหารทะเลนี่สิตำมะม่วงโอ้บ่แม่นตำมะละกออะ
เขาเขียนเลย
อันนั้นกินกับหยังหนิง
<laughs> กินกับตำบักหุ่งกินน้ำกุ้งซีฟู้ด
โอ้เออ
หนูอยาก
มันออกขมนิดนึงบ่
แม่น
อืมก็สิเข้ากันเนาะ
อ้าวบ่กินบ่
กิน แต่ว่าแบบว่าเขากินเคยกินแต่ต้มจืดจังซี่นะ
มากบักหวาน
แต่ขมขมหน่อยกว่ามะระขี้นกอยู่
อืมต้มจืด ตามที่ซื้อมานั่นแหละพี่น้องหอยแครงกับทางผลย่างกันนะแม่นบ่ ทางผลย่างปลาหมึกกับย่างกุ้ง
กุ้งน้ำพะเยสิเบิ่งอยู่ตลาดนี่นั่นก็จะซื้อแตะหนีดิ
แม่นบ่ที่ซื้อตัวนี้
บ่ได้ต่างกันเลยสดๆ
อันนี้น้ำจิ้มซื้อมาว่าพวกฉันซื้อร้านนั้นก็คือกุ้งแม่น้ำเนาะนี่ว่ามันกุ้งว่ามันกุ้งเถอะแม่ย่ำมาอย่างนี้
จ้า อืม
กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆนั่นนะ
หอยใหญ่ๆน่ะติ
ว่าไงฝรั่ง
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
ภาษาไทยฟังรู้เรื่องอยู่
เออพี่ฟังภาษาไทยรู้เรื่องพี่สบายดีนะคะ
สวัสดีครับ สบายดีครับพี่
อ่า อ่ะ
คุยรู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้เรื่องรู้เรื่องเลยจัดการเลยน้ำมนต์สอนภาษาไทยพี่เมลี
Do we have
อะไรอะไรนะ
What do we have?
แม่ ย่างกุ้ง
ยังดีอยู่ถ้าดูได้
พม่า
ไปเที่ยวย่างกุ้งบ่
เออ กำลังย่างกุ้งกันอยู่
ยังไม่ไปเลยคุณ
ไฟมันอ่อนไปบ่หรือว่าจังไหนหรือซ้ำนี่บ่
จังหวะ
มื่น
เห็นไหมพี่เมรีไม่ขาเลย
มันว่ามันอ่อนอยู่ดิ
เออ
คือว่าใส่สองเตาน้องนุชบ่มีแนวย่างเองบ่
เพราะว่าอันนี้ มัน สูงอะนะ
สูงหน่อยนิดตัวปอ
เตามันสูง
ไงก็ยังสูงอ่ะ
อืม
บ้าใช่ยังสูง
เออจริงๆ
สูง
เอาใส่สองเตานี่สินั่นนี่เป็นปลาหมึก
ยังตัวปอ
เดี๋ยวอย่างตีเดียวจังเอาปลาหมึกขึ้น
อายไหมอายไหม
<laughs> หยุดอายโอเพน
โอ้ย
นี่
<laughs>
ไม่จก
<laughs>
นี่
ไม่ใช่ก็ใช้
เขาใช้เหรียญน่ะ
ก็ใช้เหรียญแล้วก็ใช้
เฮ้ยเหรียญมันไอ้หอยนะไม่เอาหอยคางไม่เหรอ
ช้อน หอยนี่แหละ
หอยนี่แหละ
เหรอไม่รู้อ่ะเอาพออยู่
เหรียญ10
นี่
เพิ่นอยากลองทำเองมันเฉยๆ คนไม่เคยมันก็ไม่เป็นแล้ว no no this side
แบะ ช้อน มาแกะใส่จานให้แก
เหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะเพิ่นอยากลองแกะเองเฉย
บ่ไงแล้วคนอยากลองแกอยู่
ก็เล็บเปิดอะเดี๋ยว
ๆเอ ไม่เขาเอ้
เจ้าอยู่เจ้า
ย
Impossible. You try that. You try that.
โอเค
ว่าเกิดมันมีพูดเล่น
เมื่อวานเด้นะจอร์จอุ่นเครื่องแค่อุ่นเครื่องนะ
3-0อีจะพูด โอ๊ยเฮ้ยให้เกียรติเพื่อนผมเลยครับ ให้อุ่นเครื่องนะ
เขาเคยมีอยู่ปีนึงไงเฮ้ยแดงเดือดดิ
นี่ไงแล้วกินเป็นอยู่บ่หอยแข้ง
กินอยู่
ซื้อเบียร์มาซื้อ
พอแล้วเดี๋ยวเพิ่นจะท้องเสีย
อาหารทะเลมาเฮ้ยเพื่อน
เรียน
เพิ่นลองกินซื่อๆเพิ่นว่า
แป๊บเดียว เมื่อไหร่มึงจะกลับวะ
ตอนนี้ไหนบ้านเจ้านะ
บ้านนี้เลย
หรือบ้านนี้ใช่ไหม
เพิ่นว่ามันแบบว่ารสไอ้เค็มโอเคว่าซั่นพะนะบ่กินน้ำจิ้มเด้นี่
มันสิหวานนิดหอยมันหวาน
อืม
มัน
แล้วแก้วอะไรนี่นุมุด
จะเอาไรไหมคุณ
Yeah.
อืม
แก้วได้ใช้ไหมเนี่ย
They're okay, aren't they?
Yes, I mean taste how you
นั่งอยู่เนี่ย
วาซาบิก็มีเลย
taste
วางนี่ก็ได้วางไว้ก่อนไม่เคยได้ใช้
ใส่วาซาบิอยู่ไส
อยู่ในตู้กันบอกไม่มี
คือบ่เอามาให้ใหม่กิน
เฮ้ย วาซาบิมีนะ
เพิ่นมากินตัว
หน้ามันโชยุเธอนบุตรมาให้
อืม อ่ะเออ
ไปถ่ายมันแอบถ่ายมันดีๆหน่อย
อืม
เราจะรู้ว่าลูกกูอินเตอร์แล้ว
มีพี่เป็นฝรั่งนะเว้ยบอกเงี้ย
เออเล่นกับฝรั่งแล้ว
ไม่เคยกิน
<laughs> ไม่ธรรมดา
ไม่เคยกินอะไร อืม โอเค this time เอาเป็นอย่างบางเทื่อมันคือขึ้นสมองบางเทื่อบ่ขึ้นบ่
นี่ถามเชฟ
ใส่หน่อยหรือเปล่า
มากน้อยนะ
อืม
หรือมันโดนล่มเลย
มันเกิดจากอย่าง
บางเทื่อมันโดนล่มมันก็เบิดอันนี้กินมันบ่มีใช่ไหม
บ่
Nice with squid.
อืมให้กินกับอันนี้อร่อยว่าซั่นนะเดเจ้ากินเบิ่ง
มันหยังเหรอ
อีหลีนี่ ความดันเจ้าสิได้ลง
นี่มีความดันกินอันนี้
เออลดความดันพร้อมเลย
ว่า
เหรอ
ไอ้ลดความดัน
กินแล้วบ่ได้หวานบ่
มา
พร้อมเลย
เออ
รสเบาหวานบ่
เลือดไหลเวียนดีน่ะนะ
เมื่อวานลดอะไรวะ เดี๋ยวนี้ชอบกินยาสิกิน
อืมเลือดไหลเวียนดี
คนญี่ปุ่นเนี่ยบอกอายุยืนเนี่ย
เมียน
อืมพวกผู้เฒ่าญี่ปุ่นเห็นไหม
ญี่ปุ่นพวก
เอาเข้ามาที่เดี๋ยวนี้เอามาหมดโลดมันอิ่มแล้วเด้แม่ลี่
เขาไม่ค่อยเน้นเกลือไม่ค่อยเน้นอะไรพวกนี้ไงญี่ปุ่น
ผงชูรสแทบจะไม่มีเลย
แม่นอีหลีเขาเจ้าบ่กิน
ก็มันมาทำขายบ้านเราเนี่ย
อายิโนโมโตะ
<laughs> เขารู้จักแล้วเออ
บ้านเขาก็ไม่ค่อยกิน
เออแต่ว่าเขาทำขาย
เด็กญี่ปุ่นมากินอายิโนโมโตะสิ
อืม
เนาะ
อายิโนโมโตะมาอยู่เมืองไทยสิ
อืม
คือสตาร์เราแล้ววาซาบิเอาไปน้ำในห้องไปกินน้ำเลย
วาซาบิกับสควิด วาซาบิกับ squid เข้ากันแล้วว่ะอืม
โอ้ปลาหมึกกับเนี่ยปลาหมึกย่างเนาะ
อืม
แล้วกินปลาหมึกตัวแดง
เออมื้อไปพัทยาเดี๋ยวห่อไปน้ำ
<laughs>
ไปเดินซอย6ไปเนี่ย
You want to go ซอย six ว่าสิมสิ
ซอยซิก
<laughs> Go with day. <laughs>
Just look.
ไอ้ใกล้ๆ Walking Street นั่นแหละมันก็เหมือนกันกับ Walking Street นั่นแหละ ซอยซิกไงที่ว่าไอ้สาวชุดนักเรียนเต็ม
ทำไมรู้จัก
กูดูใน YouTube ไง ผมเจอซอยซิกอะไรวะซอย
สุดยอดเลยนะซอยสิบู๊ยอันนี้เอาใส่หลายเลยนิ้งค่ะเบิ่งเด้ออันนี้จะขึ้นจมูก
6 ซอย 6ซอยซิกอะไรวะ กูดูใน YouTube
ใส่เยอะเลย
ก็มัก
นี่พอให้ถ่ายปุ๊บนี่
หัวแล้วพี่ก็กำลังมันนะ หัวกิ๊กกิ๊ก
แม่มาดูมีโมจินครสวรรค์ด้วยนะ
ไม่ อะไรวะมิลีไม่ค่อยได้หัวเราะเท่าไหร่นะเออต้องเล่นกับนี่มันจะนั่งนิ่งเลยอันนี้เดี๋ยวนี้ชวนพูด
พูดเห็นว่าขึ้นดังมา <laughs> ดังเห็นว่า ใส่เยอะทูมูดไหมเพื่อน
It goes up your nose and out your ears.
ออกเอียออกจมูกออกหูสันนะเด้เจ้ากิน
คืนหอนยอนต่อเผื่อ
งอนต่อรู้จักงอนต่อไหม รู้จักงอนต่อไหม
วันเกิดพี่เมลีตัวเองห้ามเป่านะ
Happy birthday to you.
ร้องเพลงด้วย
Happy birthday to you. มาทางนี้ลูก Happy birthday.
Happy birthday
เอาคือเป่าเร็วนะ Happy birthday to you.
เอาคนหนึ่งเพลงใหม่มา
เออ น้ำมนต์เปิดไฟน้ำมนต์
ไม่รู้ไปเปิดไฟดิ
อันนี้ขนม
เอาเปิดให้ละ
เอาไปตั้งให้เพื่อนกินรถนั่น
เอ้า
ชิมไหม
คนทำธุระส่วนตัวสำคัญไปไหนวะ
อะไร
พูด
เดี๋ยวถือก่อนลูก
ก็พอดีไม่เข้าใจไง
อืม
ขอบคุณค่ะ
น้องไม่ได้เป่าเร็วเลยขอบคุณค่ะนะวุฒินะ
มากนะคะ
นะหนิง ขอบคุณมีความสุขมากๆนะคะ
ของ
ปาดปาดเมลีโชคดีนะนี่โชคดีมากเลย วันเกิด3-4 รอบเออ
วันที่9อีกวันที่9อีกวันที่
เออวันจริง ๆ อีกโอ้โหโอ้นะวุฒิแล้วให้อีกโอ้
ของน้ำมนต์อ่ะ
ไม่เกี่ยว
น้ำมนต์ให้เค้กแล้วไง
โอเค
น้องยังไม่ได้ว่าจน
โอ้ยังมาว่างเลยโอ้
เงียบแต่ว่า
โอ้
เอาไป Happy birthday ให้เลยในหญิงแล้ว
อีกรอบ
ชอบแม่สวย
ชื่ออะไรแนะนำตัวยัง
พี่ตัวเองไงบอกพี่ก็ยังว่าตัวเองชื่ออะไร
ยังวะ
อย่างว่า
ยังว่ะ มาดูใกล้ๆอหย่างมาน่ะ มาดูใกล้ๆเออลุ้น
กับพี่เมลีดิ
จะอยู่รับประเด็นมึงต้องพูดอย่างนี้เหรอ
อหย่างวะ
คนนี้เขินขาแล้ว
เขินคนนี้เขินว่ะ
เออ
จอดเลย ไปเลย
คิดฮอดพ่อ
โอ้
กระเป๋า
โอ้โหโอ้โห
เงินอีกเงินอีก
เปิดข้างในดูสิ เปิดข้างใน เออ
อุ้ยมีเงิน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 
เงิน
โอ้
โอ้อะไรน่ะไม่ดิอหย่างวะ ว้าว อะไรน่ะน้ำมนต์
ไม่รู้ค่า
ใช่ที่ตัดติดผมหรือเปล่า
ยิบเออ
ฮะที่ติดผม
พ่อเด็กก็อย่าพูดสิ
ขอโทษครับขอโทษครับ
อะไรล่ะ
พ่อเด็กขอโทษครับ
น้ำมนต์
อ่ะขนม
โอ้มีขนมด้วยมีอะไรอีก โอ้โอ้ นาเดรุ่นแล้วนาเดว่าต้องทองคำมาเหรอ ถูกหรือเปล่า ถูกหรือเปล่าเออไหนเปิดดูสิ เปิดดูสิ เออ เออของแท้หรือเปล่า
ทองคำไง
ต้มหู
ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้เอาเปิดดูสิ เปิดดูต้มหูแบบไหนแงะเอาหงายขึ้น
เป็นเกลียวเป็นเกลียว
ให้พ่อดูเปิดให้ก็ได้
โอ้สุดยอดโอ้ยทองค
โอ้ได้ต่างหู โอ้ไหนเหมือนตัวที่เมลีมีหรือเปล่า อะไรนี่ไหมเป็นรูปอะไรดาวอ่ะเมลีโอ้สวยจังเลย
เอาแล้ว
เออ
เอาแล้ว
อะไรอยู่นะ
บอกแล้วเราเดเดาแม่นเลย
รุ่นน่ะแจก
เออ
นี่คนรู้
ไม่ค่อยหวานค่ะอ๋อทุเรียน เออ เหมือนมากเลย สวย
สวยสวย
หนูอยากกินอะไรเนี่ย
กินไม่เป็น
กินไหมทุเรียน
ลองกินดู
เอานี่
มีทุเรียนด้วยเนี่ย
ไม่เอา
มีมะม่วงเชอรี่
เมลีกินเค้กไหมคะเมลี
ไปยังนี้50แล้วบอกพี่เมย์เดี๋ยวน้อง
มา มาตัก
ก่อนวันนี้
ไม่ต้องกลับแล้ว
อยู่นี่แหละไม่ต้องกลับ
พรุ่งนี้ต่อ
อ๋อ
ถ้าวันนี้